เพราะนั้นญาติโยมที่มาในวันนี้ ทุกท่านก็สู้อุตส่าห์เดินทางมาก็ขอเอาบุญเนี้ย เอามาไว้เป็นอนุสัยปัจจัย ได้เอาไปคิด แล้วให้เราแก้กรรมหนึ่ง ให้ญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทุกค่ำทุกเช้า แล้วก็สวดบทที่ว่านี่แหละมันจะต่อท้ายทำวัดเช้าวัดเย็นกายเยนวาจายะเนี่ย หมอบกราบลงเราขอโทษขออภัยต่อพระรัตนตรัยทำไม ต้องไปขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่า เราหลงทำผิดโดยที่ไม่ได้นึกว่ามันจะมีบาปสะท้อนมาหาเรา พอเราโดนเจ้ากรรมนายเวรตามจองล้างจองผลาญเนี่ยเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำนั่นแหละมันผิด ก็หมายถึงว่าเราต้อง ไม่ให้ใจเราโกรธไม่ให้ใจเราพยาบาท ไม่ให้ใจเราอาฆาต ไม่ให้ใจเราเนี่ยไปผูกพันกับสิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตนั่นอีก ก็ขอขมากรรม ต่อพระรัตนตรัยแทน อันนี้จะดีที่สุดเพราะว่า เราจะไปตามหาใครล่ะที่ไหนล่ะโยมก็อย่างที่พูดถึงโยมไพศาลจะช่วย5 คน 10 คนพ้นชาตินี้ชาติหน้ายังมีอีกอย่างเงี้ยมันไม่จบอ่ะ เพราะนั้นที่จะให้จบก็คือต้องแก้ที่ใจเราจบฝ่ายเดียว ยอมรับสภาพของกรรมเชื่อกรรมแล้วพยายาม 1ทำวัดสวดมนต์2เช้ามาให้ใส่บาตร อุทิศส่วนบุญกุศลสร้างกุศลของเราไปเรื่อยๆแล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำลงดิน ถ้าใครหนักนะชีวิตใครหนัก เจอปัญหาหนักๆตอนนี้ ปล่อยปลา56ตัวทำไมต้อง56ตัว เพราะเป็นคุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14รวมกัน3อย่างเป็น108แต่ถ้าปีหนึ่งถ้ามันหนักนะ ปล่อย2ครั้งโยมไพศาลบอก112 56 56ก็เป็น112ก็ปล่อยหัวปีท้ายปีเนี่ย ทุกวันนี้ที่ญาติโยมมาวัดเนี่ย อาตมาก็จะให้โยมไปซื้อปลามา เนี่ยแล้วก็เอามาปล่อย เพื่อให้โยมทุกคนเนี่ย พ้นวิบาก ถึงมันจะแก้ได้ชั่วขณะก็ยังดีกว่าที่จะให้มันสืบต่อไป ถ้ามันโยมปล่อยอยู่อย่างเดิม กรรมเจ้ากรรมนายเวรมันตามจอง ทวงท่านทั้งหลายแล้วเนี่ย แก้ไม่ถูก ก็เหนื่อยอีก และจะเหนื่อยไปกว่านี้อีกก็เหมือนเศรษฐีสองผัวเมียที่ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามจองล้างจองผลาญจนวินาศฉิบหายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละ แต่ผลที่สุดก็ไม่ได้อโหสิกรรมก็ตามกันไปอีก เกิดมาพบใดชาติใดก็ตามกันไปอีกพบกันที่ไหนก็ผ่านกันที่นั่นอีกก็เหมือนกับ เจ้าทรัพย์กับ เจ้าของทรัพย์กับโจร ฝ่ายโจรก็จะจ้องจะเอาฝ่ายเจ้าของทรัพย์ก็ต้องระวัง อย่างเงี้ยเพราะนั้น จิตที่เรามีเมตตาสร้างทานศีลภาวนาบารมีเป็นเกราะป้องกัน ดีที่สุด ใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์ให้สวดอิติปิโส19จบ โยมทำเลยเพราะว่าทำไมต้องอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ19จบ เพราะว่ามันเป็นกำลังวันพฤหัสมันเป็นกำลังวันครูมันเป็นเลข19จะทำให้ชีวิตเนี่ย ก้าวต่อไปเดินต่อไป ไม่ให้มันตกต่ำ และขณะที่สวดมนต์30-40 นาทีเนี่ย มันจะสร้างพลังจิตให้จิตเราสงบ จิตที่สงบนั่นแหละจะเป็นสมาธิ สมาธินั่นแหละจะช่วยค่อยๆทำให้เราเกิด ปัญญาค่อยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มันจะเกิดมาเนี่ยให้มันคลี่คลายไป แล้วเราเอาสร้างทุนบุญกุศล หนุนไว้ ญาติโยมเวลาใดที่ชีวิตตกอับที่สุดเหมือนกับคนหมดสิ้น ทั้งสิ้นเนื้อประดาตัวก็ว่าได้ หมดกำลังใจท้อแท้เนี่ย เพราะว่าบุญมันหมดแล้ว โยมดูเถอะ ถ้าบุญหมดเนี่ยนะอะไรมันลงชนิดที่มัน ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เพราะนั้นการสร้างกุศลเนี่ยมันจะหนุนไว้ เราทำไปทุกวันใส่บาตรนี่แหละเป็นกำลังที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นกำลังหนุนให้โยมหนุนขึ้นหนุนขึ้นห่มผ้าพระธาตุที่อย่างหนึ่ง โยมไปทำเลย อยู่ทางอีสานก็ มีพระธาตุพนมเป็นหลัก พระราชเจ้านครพนมเป็นหลัก ก็นอกนั้นก็ไปดูเอาตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างเนาะ โบราณเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่ ประจุไว้ให้พวกเราได้แก้กรรมแก้เวรจากหนักให้มันเป็นเบาเบาให้มันเป็นบาง บางก็ให้มันหายไป วันนี้ก็ขอให้ญาติโยม ตั้งจิตน้อมเอาบุญเด้อ บัดนี้ สมควรแก่เวลาพระสงฆ์จะได้ฉัน บุญใดกุศลใดญาติโยมตั้งใจไว้ ได้อุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้กับตัวเอง ขอบุญที่ได้ทำไว้จงเป็นตบะเดชะบรวะปัจจัย ให้โยมจงเป็นผู้เจริญด้วยกำลังทั้งทางกำลังทางกาย กำลังทางวาจากำลังทางใจ แม้ตั้งใจแผ่บุญที่เราสร้างนี้ไปให้กับ พ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี พ่อแม่ที่ได้ล่วงลับดับขันก็ดี หรือเทพยดาอันรักษากองบุญกุศลก็ดี เทพยดาที่รักษาพระศาสนาหมื่นโลกธาตุก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้โมทนาสาธุ กับญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ขอแผ่บุญนี้ ไปถึงเจ้าบุญนายคุณของญาติโยมทุกคนให้ได้โมทนา เจ้ากรรมนายเวรที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินกันมา ก็ขอให้ได้โมทนารับเอาบุญกุศล แม้นว่าเจ้ากรรมนายเวรของญาติโยมทุกคนได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวร ไม่ได้คลายกลายเป็นนัตถิวิปากโกอโหสิกรรม เป็นนิวรณธรรมกั้นจิตไม่ให้ได้บรรลุความดี ก็ขอกุศลนี้ จงเป็นผลปัจจัยเพิ่มเติมเสริมหนุนให้ เจ้ากรรมนายเวรของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้มาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ก็ดี มาเกิดอยู่ในภพภูมิใดก็ดีก็ขอจงได้ปัตตานุโมทนา และอโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอญาติโยมทุกคน เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกทิพาลาตีการทั่วถึงทุกคน ขอกัลปนาผลแผ่ไปให้ไพศาลถึงสัพเพสัตตาสัพเพ เปตาสัพเพภูตา ญาติโกโหติกาของญาติโยม ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว จงได้รับส่วนบุญกุศลอันนี้ให้พ้นทุกข์พ้นยาก โดยกำลังแห่งอาหารเสื้อผ้า ตลอดจนถึง การได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในการทุกเมื่อทั้งปวงทุกคนทุกท่านอย่างเนี้ยอย่างญาติโยมมาลำพูนเนี่ยอยากจะมาสร้างบุญสร้างกุศล อยากจะมาทำ